แมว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  อยู่ไหนเอ่ย หาแมวพี่น้อง เจ้าเหี้ยแตกไปแล้วจักอยู่ใส่ ทองฟู ขุมทรัพย์แมวแมว โอ้ยฮ้อน เหี้ยสัตว์ออกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว
สีชมพูใช่ไหม
แมวแมว ขุมทรัพย์ ใส่อะ น้ำหาแมวพี่น้อง วันนี้มี FC น้องแมวมาหาที่บ้านเลย เสื้อผ้า เสื้อไม่มี ขุมทรัพย์ ไม่เห็นเลยแม่ ห้องพระเหรอ บ้านกระหก มันไปเล่นใส่เนาะบัดนี้เนาะ ตาย พี่เก้าอี้ครับ อันนี้นี่ครับ
อันนี้ เดี๋ยวตอบรายงานอยู่ค่ะพี่
ไปไหนมาเนาะ ขุมทรัพย์หาแมว สวัสดีนะครับฮ้อนครับฮ้อนอากาศฮ้อน มันเป็นนอนใส่เนาะบัดนี้เนาะ บ้านกับหกหกแล้วพี่น้อง น้ำหาแมว อ้าว ยังไงอ่ะ แมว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  ไปหาสาว โอ้ อยู่ไหนเนี่ย แมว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  มีคนมาหา FC น้องแมวมาหา หาน้องแมวขุมทรัพย์ แต่ตอนนี้นางหายตัวนะครับ เราจะไปเจอที่ไหนเนาะ ห้องพระเหรอ ไปนอนใส่น้องปะนี่เนาะตายตายตาย ปกติมันไม่ค่อยออกบ้านไปไกลเด้เพราะว่ามันมีหมาอยู่ข้างบ้านค่อยกัดมันกับแมว ขึ้นไปหาใส่วะ โอ้ยฮ้อน ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ ต้นจานออกลูกเป็นบักมี่ครับ <laughs>
ตอนที่พี่ไปอ่ะไปเรียนมใหม่แค่คณะมนุษย์แค่อิง ใช่แล้วก็วิทยา
หาไม่เจอ
วิยาวาหายอีก
ยี่หลีเหลือในห้องพระ
ตอนที่ตื่นแม่
เหลือในห้องพระ
ในห้องน้ำหรือเปล่า
ห้องน้ำเหรอ เออบนต้นไม้หรือเปล่า ต้นไม้ต้นนั้นมันขึ้น เดี๋ยวนะ ห้องพระเหรอ แมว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  ไม่เจอเลย อยู่ไหนเอ่ย ตามซอกตามซอยกับบ่มี เอา คือว่าจังสั่นบัดนี้ น้องเสียบ่ บ่เสียครับ เพราะว่าปกติยามนี้มันก็ไปแล่เล่นกับส่วนมากก็บ่ค่อยไปไกลเด้ มื้อนี้มีคนมาหาแล้วก็เป็น FC ของแมว ก็เลยอยากเห็นขุมทรัพย์กับทองฟูเฮียสัตว์ออกมาเลยพี่น้อง อยู่บ้าน มั่งร่อนเขา มันอยู่ไหนอ่ะ หายทั้งสองตัวเลย ขุมทรัพย์แมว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  อยู่ในตู้ปะวะ แมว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  ถ้าตู้เถื่อมันก็บ่ไปไกลเด้ อีหยังวะ แมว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  ใต้เตียง นั่นไง เห็นแล้ว พี่ เห็นอีทองฟู ฮะ เอาฟูมานี่เร็ว ตามหาตั้งนาน ออกมา คนนี้เร็ว แมวแมวแมว มาดิ ออกมานี่ไอออกมา มาจับมือหน่อยเร็วจับเลย มา เฮ้ย เฮ็ดจังไดล่ะ ก็ถูเทียมกล่องเนี่ยมาเร็วๆ เอาขนมรอมาเนี่ยอยู่ในซอกนี่ เร็ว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 พี่ขุมทรัพย์ล่ะ หือ ออกมาเร็ว ข่อยเสียจังไดวะ แมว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 ขนมรอดีกว่า โอ้ย ฮ้อน ขนมอยู่ไหน นี่ขนมแมว นี่ มาแน่ ขนมรอมัน แมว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  แมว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 มาแล้ว ขุมทรัพย์ไปไหน นี่ มานี่เราเดี๋ยวมานี่มา นี่เนาะ รู้ไหมมี FC มาหาหนูนะ มี FC มาหาหนูรู้ไหม หัวฟูหมดแล้วพี่น้องเอ๋ย
แล้วไม่รู้ว่าคุณโดนหักอะไรบ้างนะก่อนที่คุณจะได้เงิน มันกลัวออกไปทางไหนแน่
เห็นแต่ทองฟู <laughs> เห็นแต่ทองฟู
มาหาป้าก่อนโอ้
อ่ะ เหลือขุมทรัพย์
ยแต่ เนี่ย
ไม่ได้ใส่ปลอกคอ
อันนี้คือไม่หือไม่อืออยู่ไหนก็นอนแต่ขุมทรัพย์นี่คือแบบ
แล้วไม่กลัวคนด้วย
โอ้ย
ไม่กลัวครับเราฟูไม่กลัว
หัวฟูเลย เหลือขุมทรัพย์ อันนี้ขนมครับป้อน
นี่ก็จะซื้อขนมมาฝาก
ขนมแมว เหลือขุมทรัพย์บัดนี้
จะมาป้ามากินเขาวก่อนก็ได้เนาะ
แม่นยังบ่หิว หัวจะกินข้าวตอนออกไป
ไอ้ว่าหาหวนมือแรกบุหลักคุ้มซ้ำนะพี่ว่าเออ
มันดื้อไอ้ตัวนั้น
ทำไมลูก
ปกติมันไม่ออกเลยเนาะ
เออ ทุกมื้อมึงก็อยู่นี่เด้
ถุงดำ
นี่หูย
สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย
กลัวป้า
ฮ้อนมาครับก็ในเฮียสัตว์ออกหมดแล้ว
คุณทราบกลัวป้า
อย่ามาหาหลอกกัน ต้นจานอะไรจะเป็นลูกกันขนุน เอาอีหลีนี่แม่ต้นจานเป็นขนุนไหมครับ อีหลีนี่แม่เบิ่งไปเด้อพี่น้อง นี่ไหมครับ ต้นจานไหมครับ นี่แม่ขนุนแม่ <laughs> ต้นจานออกลูกเป็นขนุนอีหลี <laughs> บ้านข้างกันกับบ่มี ทำไมเราไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ยนอ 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 แมวกับพูนคือกันคักสวะ <laughs> ตามหาลูกจนเหงื่อไหล บ่เห็น
ข้างบนไม่มี
ไม่มี
มั่นใจ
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 ในซอกในซอยก็หาหมดแล้วก็บ่มี ตู้เย็นไงน้องอยู่ในนั้นเว้ย <laughs> มันสิไปอยู่อย่างนี้ในนั้น <laughs> หญ้าก็ปลูกได้ครึ่งเดียวพี่น้อง งบหมด <laughs> อันนี้สิเฮ็ดหลังคาหลังบ้าน มันแดดครับ ของใหญ่มาใหม่ใหญ่มาจากเรือนหลังนั้น เต็มครับ หกจักหน่อย อันนี้เป็นบริเวณของที่ จัดบ่ทันได้แล้วนะครับ หลังจากที่ย้ายออกไปเป็นปี2ปี เพิ่งย้ายกลับเข้ามาใหม่ เพราะว่าประกาศขายก็บ่มีคนมาขายมาซื้อ ประกาศเช่าที่แรกมีอยู่ พอโควิดเข้ามาหายต่อมเลย ไม่เห็นเลย บักม่วง บักม่วงเศร้า <laughs> ฝากมาเลยเด้อพี่น้องเด้อกินบ่ทัน <laughs> แม่หมูมาขอเลขต้นบักมี่บ่ ต้นจานออกลูกเป็นบักมี่ ไม่เห็นเลยครับ ไม่เห็นมีเลยครับ พี่น้องได้เห็นบ้านหกหมด คือสิมักแมวแห้งเนาะ แอดยัง
เอาเลโกะมาอยู่ด้วยไหม
ยิ่งเป็นบางส่วนครับแม่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวอันสิยิ่งให้มื้อแลง
จริงๆจริงๆอ่ะ
ว่าสิทักบอกอยู่
หนูไม่กินพลาสติกลูก
ใครที่สนใจก๋วยจั๊บนะครับจั๊บแม่นนะครับ สั่งได้นะครับผม โปรโมชั่นตอนนี้10ห่อ300 บาทส่งฟรีนะครับจากปกติ350พุ่นเด้อ สวัสดีนะครับสวัสดีแม่สุภัสสา สวัสดีตะทิระวัน
เสร็จแล้วอันนี้ไม่ได้ติดฟังเลยลูก
เอา เห็นไหม
ไม่เห็นหรอกคนบ้านไม่อยู่หรอกลูก
อ่ะ มันไปไหนอะแม่
ไม่ใช่มันไปหาเที่ยวนอนไหนหรือมันร้อนมันน่ะ นอนข้างบ้านนอนใต้ร่มไม้ต้นใต้ตรงใต้โต๊ะดูสิ
หาหมดแล้ว
บ้านกูหรอก
เฮียสัตว์ออกหมดเลย เห็นไหม ไม่ ไปข้างบ้านมีไหม ว่ามีวะ อุ้ยเพื่อนมาส่งของ อะไรครับ อ๋อ ส่งอุปกรณ์ ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึง เออง่ายรถให้เนี่ย ง่ายรถให้เนี่ย คุณจุด เอาขั้นไหนออกครับ
รถเก๋งเข้ารถเก๋งออก
เอากระบะแหม
เอารถเก๋งออกไหม
บอเอากระบะออกคนที่ถอยมองนี่ใส่นี่ซื้อ รอรับครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวส่งจับให้ตอนบ่ายนะครับเดี๋ยวแพ็คให้ ฮอน ไปหาแม่ว่าพ่อ เอาว่างเอาเล็กว่างในทางนี้ก็ได้ครับว่างในไร่นี้ก็ได้ ครับผม เดี๋ยวให้สร้างเอาเข้าไปข้างหลังเอง อยากได้จับแมนสั่งได้นะครับทักเข้าไปในแชทของแมนให้เนี่ย
ฮัลโหลว่าไง
ทั้งแชทไหมครับ
อยู่ที่ทำงานแหละแต่พอดีพาอาจารย์ที่ทำงานอะออกมาข้างนอกแป๊บนึงเมื่อกี้ก็เลยขับรถอยู่แต่อยู่เลี่ยงเมือง
ใส่แมสได้จ้าน้องแม่ อยู่บ้านเจ้าของแม่ อยู่บ้านเจ้าของบ่ใส่ก็ได้ครับผม
อยู่ไหนนี่กลับมาขอนแก่นแล้วเหรอ
นนเรียกต้องยิงจับนะนน
คือสิบ่เห็นแล้วล่ะ ขุมทรัพย์ ห้องนอนก็ไปหาแล้วห้องพระก็ไปหาแล้วครับไม่เจอเลย ได้อยู่ดีบ่ ขนร่วงว่าซั่นเดะ
นางจะแย่งขนมขุมทรัพย์กินอ่ะ
ไหน
เอาขุมทรัพย์
<laughs> มันมีอีกอยู่เอาให้มันเลยครับ
แล้ว
มีอีกอยู่
ลูกมันกินพลาสติกด้วยอ่ะ
<laughs> ฮ้อนโอ๊ย ฮ้อนพี่น้อง เนื้อสัตว์ออกเลย ขายกี่ล้านเนื้อที่กี่ตารางวา
50
50ตารางวาครับแม่
อ่ะให้เก็บนะให้เก็บ
4 ล้าน
ซื้อมัน4.2 ล้านครับตอนนี้มันส่งงวดมาได้4 ปีแล้วครับ4 ปีแล้ว อยู่ในห้องน้ำไม่มีครับ
ผมทราบไปไหนเนาะ
จังหวะ FC ขุมทรัพย์มาหา แต่ก็ได้เจอทองฟู โอ้ยหยอกว่าปล่อยเลยเนาะ
เอากลับบ้านนำเลย
<laughs> เอากลับบ้านน้ำ เอาไปโลด
โอ้โห
<laughs>
ไม่เอาเอาเลโกะมาฝากพี่
เปลืองคือหยังนี่มื้อเช้า เช้าละ2ซองแลง2ซองมื้อละ4ซอง ซองละ35 บาท ไปนำแมวหมดแล้วล่ะเขาว่า
ไม่เอาไม่กินพลาสติก
<laughs> เงินเก็บข่อย รูปหล่อหนีเที่ยวอีกแล้วแม่นครับแม่หาบ่พ้อเลย อุตส่าห์นัด ว่าอยากพ้อขุมทรัพย์แต่ก็เจอทองฟู
กินพลาสติก กินบ่ทัน ไม่กินพลาสติก
เนี่ย กินมาสั่น
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมา
เอา20ถุงได้เลยครับทักแชทให้ได้เด้อครับผมทักแชทให้แน่20ถุงทักแชทให้ได้เด้อแม่นเอาจับ
พ่อลูก
10ห่อได้ครับแม่เตือนทักแชทให้นะครับ นั่งลงแล้วเปิดแอร์ <laughs> มื้อคืนนี่แหมหลงเปิดแอร์สอดแจ้งทั้งใต้แหมบ่มีคนอยู่ลืมปิดแหมครับ ค่าไฟเดือนนี้สิบ่5,000พุ่นติ เดือนที่แล้วก็3,000พุ่น ข้อยเอามาขวากินเหล้าสองตัวอุ๊ย ใจร้าย เดี๋ยวนะครับรอจักหน่อยหนึ่งพี่เอเฝ้าอยู่บ่
ไม่ พี่ให้ถึง4 โมง
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวถามรอเลยเดี๋ยวมันว่าโอเคว่ะ
อืม
ตามสบายเลยจักรวาล
ที่ทอนแทนคือว่าเปิดแอร์
เปิดที่หลัง
หมดแล้ว หมดแล้ว
เห็นคุมทรัพย์มันก็ตาสั่งแฮง แต่ว่ามันสิดื้อมันตัวนั่นน่ะบ่พยอมฮ้องเด้ตัวนี้ร้องยังว่าแมวๆให้เฮาอยู่เด้ แต่ถ้ามันหิวมันจะฮ้องตัวนี้
คุณชอบอยู่ไหน คุณชอบส้ม
เดี๋ยวกลับมา เห็นแต่ทองฟูไม่เห็นขุมทรัพย์
ปกติทองฟูนะมันจะออกไปข้างนอกจริงๆ
เออ
ตัวนอนไอ้นี่ขนมหมดจะไปแล้วเว้ยจะไปแล้วเว้ย
อ่ะเดี๋ยว
แมวอ่ะมันเป็นอีหยังที่มันบ่รู้จักชื่อเจ้าของเนาะ แม่ก็
อยากได้แมวมาอ้อนอย่างเงี้ย
เลี้ยงหมา ตัวเท่างัวกับเปลืองด้วยกัน
ตัวยาว
<laughs> ลองเบิ่งเสร็จแล้วครับทั้งหมาทั้งแมวพี่น้อง
มันกัดได้ไหมเก่งมันจะมาชูอะไรก็
แต่หน้ามันแบบมีลูกตาปะ
ไม่มีไม่มีใช่
ใช่ไหม เปอร์เซียแต่เปอร์เซียถูกกว่าตัวนี้ <laughs> ฮะแต่มันไม่อ้อน
สวัสดีครับ
เป็นห้องแฮร์ใช่ไหม
สวัสดีทุกคนครับ พี่น้องป้องปาย
กำลังลังเลนะเนี่ย
เอาตายค่าไฟขึ้นเลยซะ
ซื้อ เพราะกำลัง
แพงอีหลี
ไอ้
มันร้อนบ่แม่นหยังเดะก็คือยามวันลางเที่ยก็เฮ็ดงานอยู่ข้างใต้ครับแพ็กของแพ็กหยังมันก็ร้อนก็เปิดแอร์จั่งซี้แหมครับ มื้อคืนนี่ขึ้นห้องไป ขึ้นไปล้มลงแล้วนอนหลับเทิงๆแล้วลืมลงมาปิดแอร์
มันก็จะเป็นแบบ
สวัสดีครับพี่แมนน้องไอติมค่ะคิดถึงแมนครับ
ไป 100
สวัสดีครับน้องไอติม โอเคใครสั่งจับมาเลยอยากได้จับ12ได้เลยครับ โปรโมชั่นก๋วยจั๊บตอนนี้นะครับ จากปกติ350เหลือ300นะครับส่งฟรีได้10ห่อตั้งหาก10ห่อปกติ350นะครับ เหลือ300บาทนะครับทักเขาในแชทเด้อพี่น้อง มาเนี่ยมานี่เนาะ คนเต็มเสือละ โอ้
อุ๊ย
หัวน้องเนาะ
กินขนมคุมซ้ำหมดแล้วอ่ะ
ท้องฟู
ผม
เลี้ยงยาก
หายไปไหนหมด
กินเปลืองพูดอ่ะ มดมื้อละร้อยพูดอ่ะ หืมโคตรพ่อ
จะพาแบบว่าย้ายบ้านมาวันแรกมา
โอ้
เออใช่
อื
หายไปแบบ
ม อื
งงเก่งก็เก่งตามหากันโจ้ไปตามหาที่บ้านเก่า
มอืมกระดิกหาง กระดิกหางให้ดู โอ้
บ้านเก่าอยู่นู่นเลยเหรอ
ใช่คือพยายาม
พี่ขุมทรัพย์อยู่ไหนฮะ
ก็นั่นแหละอยู่ขนาดเรายังต้องขับรถเลย
พี่ขุมทรัพย์อยู่ไหน ไปตามหาช่วยหน่อยเร็วพ
ไปตามี่หาที่บ้านเก่า
ขุมทรัพย์อยู่ไหนบอกว่ามี FC มาหา
ไม่เห็นไม่อะไรสักอัน
มี FC มาหา
ก็รอปอน
ทองฟู
ท้ายดึก
ตีนดำๆกลับมา
ใช่
เลี้ยงซอยในพี่น้อง
ก็เหมือนตื่นอ่ะตกใจ
กับข้าวแพง
เออนางเป็นได้เหมือนมากเหมือนมากเหมือนเป็น
กินเปลืองว่าสั่นเศร้าซ่องแรงซ่อง
พวกสำรวจ
มื้อละ70 บาทแต่ตัวเออ
มีที่ไหน
ใช่ใช่
มีใครไปไหนเหนือใต้ออกตกเป็นยังไงอะไรอย่างนั้น
และหลังจากวันนั้นมาก็
ฝนบ่ตกครับฮ้อนคือหยังนี่
จำบ้านได้เลยก็คือออกไปวันแรกที่ไม่ได้เข้ามาแล้วนางก็หายไปหลายชั่วโมง พอตอนกลางคืนนางกลับมานางก็ไม่ออกไปอีกเลย มันก็จะอยู่แค่นั้น
นางรู้นางรู้
น้องน่ารักขอบคุณครับแม่สิสั่งน้ำปลาร้าอยู่ได้เลยครับแม่สั่งเขาในเพจไอ้ในแชทให้ในเด้อ ทักแชทเลยครับผม
mission ที่จะ
ถ้าเป็นเพจปลาร้าก็จะเป็นปลาร้าแมนจักรพันธ์นะครับจะมีแอดมินคอยตอบอยู่แต่ว่าถ้าเป็นทักพี่น้องสั่งของสั่งจับสั่งปลาร้า
เออนั่นแหละ แล้วอื่นมันจะเดินเข้าเดินออกเรื่อยๆนะที่เห็น
ในเพจนี่ แมนก็สิเข้าไปตอบนะครับซ่าจักหน่อยเพราะว่า
วนๆอยู่นะไม่ไปไหนไกล
เคยเห็นในไลฟ์ของสะพานแล้วมันก็อยู่เนี่ย
แม่นไล่ออเดอร์ผ่าส่งผ่าก่อนจังสิมาไล่
ถูกซับมา
ไอ้ก๋วยจั๊บกับปลาร้า
ตอนเลี้ยงแรกๆก็
น่ารักมากสวัสดีครับแม่ทองยูนฮ้อนบ่น้อครับพี่น้องทางบ้านโอ้ย
เข้มงวด ช่วงที่มาเลี้ยงก็ปิดไม่ให้ออก
ทางกทมฝนตกอ๋อบอกมาตกทางอีสานเฮาแหน่
แต่ว่าพอหลังๆก็ อะไรรู้แล้ว
มันมักตกแต่ยามมีหมอลำหั่นล่ะ ยามบ่มีหมอลำมันบ่ตกกว่าศูนย์ ได้รับแล้วครับน้ำปลาร้าครับฝากด้วยนะครับผม อ้าวพี่น้องนะครับฝากกดจับได้ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับตอนนี้พร้อมส่งแล้วนะครับสิบอกว่ามีของเรียบร้อยเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะส่งให้วันนี้สำหรับใครที่ทักกันเข้ามานะครับ โอเคเดี๋ยวไปตามหาขุมทรัพย์อีกก่อน
อะไรนะครับ เนี่ยไม่ค่อยมีคนอยู่มีคนขาย
เดี๋ยวสิโอนในค่าขนมแมว <laughs> ขอบคุณครับ
ซอยเนี้ยขายตั้งแต่
พ่อเอรีรันหน้าเวทีอ๋อไปขายของก่อนครับขายดิบขายดีครับเอ้ย
คือ คือถ้าอีกสองสามสี่หลังเนี้ย
สุวรรณภูมิกำลังตกอ๋อ บายบายครับเดี๋ยวไปตามหาขุมทรัพย์ก่อนนะครับผู้ใดอยากได้ก๋วยจั๊บทักเขาในแชทเด้อนะครับเดี๋ยวเข้าไปตอบนะครับบายบา
แต่พอเสร็จแล้ว แพง แต่พอมันปรับเรื่อยๆก็ เพิ่มขึ้นนะครับ
ยปริมครุงไอแม่นครับผมอยากเป็นหมอลำแต่ผมลำบ่เป็น
สอง ตอนนี้
<laughs> ค่อยๆหัดนะครับอันดับแรกสิบอกฟังก็คือ จดเด้อจดใส่ สมุดไว้สมมุติว่าไอแม่นลำจั่งใดก็จดไว้จดไว้แล้วก็หัดว่านำอันนี้คือ เฮ็ดตามที่ไอ้ เฮ็ดก่อนสิลำเป็น เดี๋ยวก็เป็นสู้ๆนะครับโอเคครับไปตามหาแมวกันไปตามหาแมวกันบ๊ายบาย จะส่งขนมแมว <laughs> ได้เลยส่งเข้าในแชทนะครับ
คือเรื่องของเรื่องมันขายไม่ได้เพราะว่า
แม่สำลงทาบคิดฮอดครับคิดฮอดทุกคนเด้อแม่
หมู่บ้านใหม่มันเกิด โครงการใหม่มันเกิดเยอะแล้วเขาก็ โครงการใหม่ๆมันแค่3 ล้าน 2 ล้านแสนอย่างเงี้ย2
ไปแล้วไปตามหาแมวก่อน
ล้านที่ ไอหมู่บ้านเนี้ย